ค่ะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ของปัญหาหมอกควันที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เพิ่มความรุนแรงขึ้นมาเป็น137 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสค่ะ จึงได้มีการออกมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตนเองในช่วงที่มีปัญหาหมอกควันเช่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะในสกู๊ปตัวนี้ค่ะ
คำแนะนำในการดูแลสุขภาพประชาชนในช่วงที่มีปัญหาหมอกควัน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังปัญหาหมอกควันในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เนื่องมาจากหมอกควันจากไฟป่าบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ส่งผลให้สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีหมอกควันปกคลุมอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยง เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัว ผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ เช่นหอบหืด ถุงลมโป่งพอง รวมถึงโรคหัวใจ ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่กลางแจ้ง และสถานที่ที่มีหมอกควันปกคลุม ดังนั้นเพื่อลดปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพดังกล่าว จึงขอแนะนำการปฏิบัติตนดังนี้ 1. ให้ปิดประตูหน้าต่างไม่ให้ควันไฟหรือหมอกควันเข้าในอาคาร 2. หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมนอกอาคารเป็นเวลานาน 3. งดกิจกรรมและออกกำลังกายภายนอกบ้าน เช่นการเดินเล่น เต้นอาราบิก ปั่นจักรยาน 4. งดการเผาทุกประเภท 5. ควรใส่แว่นกันลมขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ 6. ควรเปิดไฟขณะขับขี่รถทุกชนิด 7. ไม่รองน้ำฝนไว้ใช้ 8. หากออกนอกอาคารควรใช้หน้ากากป้องกันฝุ่นละออง 9. กรณีไม่มีหน้ากากอนามัย แนะนำให้ใช้ผ้าโปร่งบางและรองด้วยกระดาษทิชชู่2ชั้น ปิดปาก ปิดจมูก ป้องกันฝุ่นละอองหมอกควัน 10. หากมีอาการผิดปกติให้รีบปรึกษาแพทย์ทันที ดังนั้นหากมีอาการระคายเคืองตา แสบตา แสบจมูก น้ำมูกไหล ตาแดง ไอ คอแห้ง เจ็บคอ คออักเสบ หายใจลำบาก อึดอัด แน่นหน้าอก ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ให้รีบไปพบแพทย์ และขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติตัวป้องกันหมอกควัน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสขอแสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาหมอกควัน และยังได้เฝ้าระวังติดตามสภาวะสุขภาพของประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างใกล้ชิด หากประชาชนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลกระทบต่อสุขภาพที่เกิดจากปัญหาหมอกควัน สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ 1422 สายด่วนกรมควบคุมโรค หรือสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งใกล้บ้าน